ជម្រាបសួរម៉ែបងប្អូនតារិលគ្នា ជុងកាសែមសាយ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ วันนี้ก็พบกับช่องอานายบอสกะลอบุรีรัมย์พากินอีกแล้วครับ ห่างหายกันไปนานแล้วนะทุกคน <laughs> ยังไงก็ลับโมเฮยบาดนี่เฮ้ย อานายบอสคนเก่าคนเดิมเด้อ <laughs> กำไมตื่นรถจอลนาบัตออเด้อ พอดีปีใหม่เนาะ กลับบ้านก็เลยไม่ว่างเลย ไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้อะไรเลยทุกคน นี่ก็นี่ครับ เนี่ย สู้อุตส่าห์กลับบ้านเนาะ กลับบุรีรัมย์ก็เนี่ย <laughs> ซื้อเส้นก๋วยจั๊บมาจากบุรีรัมย์เลยนะทุกคน เพราะว่าเส้นที่นั่นอร่อยเนาะ ที่นี่มันเป็นเส้นเล็ก อันเนี้ยเห็นไหม เส้นมันจะพอดี มากินก๋วยจั๊บกันทุกคน น้ำซุปกะเฮ็ดแบบเนี่ย ใส่กระดูกหมูไปเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ដាក់ឆ្អឹងเลยចេះណា ក៏เลยវាយើងต้องลงทุนเนาะ វាយើងต้องស៊ីឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់ចេះណា មកเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งหายกันนะทุกคน พอดีกลับบ้านหน่อย เดี๋ยวขอซดน้ำก่อน น้ำซุปอร่อย <laughs> ชมคุณเองเถอะนะ น้ำซุปก็คือเลิศ เส้นข้าวเหนียวนุ่มมาก ซื้อในร้านประจำนี่แหละ ในตลาดกระสังเนาะ เขาจะเป็นร้านขายอยู่แล้ว ขายอย่างก็ขายส่ง เอ้ย เจ๊เหยเนาะ ดูความเหนียวของเส้นดิทุกคน แซ่บ ชอบเส้นอย่างนี้แหละ อร่อยจริง ឡប់មួយเด้อ อานายบอสคนเก่าคนเดิม <laughs> พอดีឡប់ស្រុកเนาะ ปีใหม่ก็มันว่างเลย បងប្អូន នេះដាក់ទីទៅเด้อ อะไรชอบเฮอก็ដាក់ច្រើន อะไรชอบมันเฮอก็ដាក់តិចៗ พอดีกลับบ้านเนาะ ก็เลยธุระเยอะทุกคนเอ้ย បងប្អូនគ្រប់គ្នា ธุระเยอะก็เลยไม่ว่าง ไม่ได้ลงคลิปเลย แต่ยังไงก็นี่ โอ้ย ยังไงก็กลับมาแล้ว จานเล็ก <laughs> เนาะ จานตูย กลับมาแล้วก็นี่ครับ มากินนำกัน មកស៊ីផងគ្នាเด้อបងប្អូន ហូបផងគ្នា ก๋วยจั๊บร้อนๆ ซดไปเลยคำใหญ่ๆ แซ่บมากพี่น้อง เนี่ย แซ่บพี่น้อง มากินนำกัน กลับบุรีรัมย์กันหนาวหนาวเนาะ กลับมาชลบุรีคือไม่หนาวแล้ว โอ้ นี่ไม่หนาวเลย โอ้ย មកเด้อ มาហូបផងគ្នាបងប្អូន แซมซายគ្រប់គ្នាจ้ะ เส้นเหนียวนุ่มครับพี่น้อง ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องอานายบอส กระบุรีรัมย์พากินด้วยครับ ก็เป็นกำลังใจให้บอสทำคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ